เอสตูนเป็นงี้ มันจะรอสดแล้วเราก็ต้องไปแล้วด้วย ไปกันออกรบกันเถอะ ไปไอ้ฉันพาวับ
ดอกดอกดอกยูทู นายนี่มันบ้าไปแล้ว
หนูโยนยังอ่ะ
แปลว่าอะไรที่กูพูดเหรอฮะ
โอ้ เออใครครับเนี่ย
ฉันน่ะมะปรางลูก เอาไปซะ ไอ้แก่นั่นก็แค่คนอ่อนแอนั่นแหละ
หนูโยนยังอ่ะ
ไม่นะอย่าทำลูกหลานกูไอ้เหี้ยดิดี้ ทำไมกูไม่ส่งเพลงฝรั่งเลยวะ
มาเสิร์ฟพยาบาลด่วนเลย
ออกเดินทางได้